สวัสดีคนดูก่อน โย่ what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดครับผมและสำหรับวันนี้
ผมชื่อบุญโชคครับ
ครับคนนี้คือบุญโชคครับคุณอาศัยอยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับ จากพม่าครับผม
จากประเทศเมียนมาอีกหนึ่งคนนะครับผมพี่โชคน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
70ครับ
70ส่วนสูง
ส่วนสูง165ครับ
นี่เลยครับของแท้ผมเดี๋ยวมาดูกัน ว่าคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะจะฟาดได้ไหมนะครับผมกับบังเอียดบอกเลยว่าได้เป็นแน่นอนบังเอียดจะสอนแบบเอาคนที่อยากเป็นเร็วเลยครับผมเดี๋ยวคอยดูว่าทำยังไงเดี๋ยวตามมาดูเลย
โอเค
เอาตำแหน่งนี้เลยนะพี่
โอเค
ถึงไหมล่ะ
ถึงคิดว่าถึงนะ
จริงเหรอลองดูก่อนลองดูลอง พี่ได้อยู่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับน้องๆ คือพี่โชคแก ฟาดครึ่งรอบนี่สบายมากนะครับแต่เต็มรอบนี่พี่ก็ไม่เห็นแกฝึกฟาดนะครับ พี่โชคอยู่เมืองไทยนานแล้วยังครับ
20 ปีครับ
นะครับพูดไทยชัดกว่าบังเอียดอีกครับ <laughs> โอเคเอาเลยพี่โชค โอ้ไม่ถึงไงพี่
ไม่ถึง
เอาลงอีกไหม
ไม่เป็นไรอีกรอบนึงลองดู
เอาลงดูได้ไหมนี่ครับคนใจสู้ก็ต้องแบบนี้ครับน้องๆโอ้ถึงอะครับน้องๆโอ้ยังโหดอะพี่โชค โอ้สุดยอดโชคเตะถึงไงวะ น้ำหนักก็เยอะแบบนี้เตะถึงไงวะ
นี่ต้องใจต้องกล้าไง
น้อง เมื่อกี้ตรงนี้ไหมพี่ครับพี่ลองเอามือมาแตะดูดิ โอ้นี่ครั้งแรกนะครับน้องๆครั้งแรกนี่เตะสุดปลายมือเลยครับน้องๆ พี่โชคลองเอาขาฟาดแบบขวาลงได้ไหม
แบบไหน
แบบนี้พี่
สอนให้
แบบนี้เลยพี่ ฟาดเอาขวาลงนะ คือขาซ้ายนี่ยกขึ้นไปก่อนก็จริงไงครับแต่ว่าเวลาฟาดเราคือขาขวาคือแบบขาขวาลงไป เนี่ยซ้ายไม่ตกลง ได้ไหม
คิดว่าน่าจะได้เอา
ได้พี่ผมว่าได้
บางเย็นลองให้รอบนึงผมจะดูท่าก่อน
โอเคครับ อันนี้มันต่ำไปแต่ผมต้องเอาขึ้นอีกนะ
โอเค
ผมต้องเอาขึ้นอีก ว่าต่ำๆผมฟาดไม่ค่อยได้ ไอ้ที่ผมจะเอาเงิน โอเค ตรงนี้มันก็ต่ำนะแต่ว่าต้องเอาขึ้นอีก
โอเคขึ้นอีกก็ได้
ขึ้นอีกขึ้นอีก ระดับบางเหยียดมันต้อง
โอเค
ได้แล้วตรงนี้เนาะ
ครับ
เนี่ยครับน้องๆเนี่ยบังเอียดจะฟาดให้พี่โชคดูก่อนนะคือแบบ เหมือนพี่โชคฟาดเมื่อกี้ถูกแล้วแต่ว่า พี่โชคฟาดครึ่งรอบใช่ไหม
ครับ
ทีนี้พี่โชคก็ ดันซ้ายขึ้นไปแล้ว พี่โชคต้องฝึกแบบนี้ก่อนก็ได้นี่ขานำไปใช่ไหมแล้วก็แบบนี้พี่ ลองดูลองดูไม่ต้องเตะตะกร้อก่อน ยกขาซ้ายไปแล้วก็เอาขาขวาข้ามดู เห็นไหม
อย่างนั้นใช่ไหม โอเค
มันจะลืมใช่ไหมมันจะเอาขาซ้ายลง
ครับ ได้
เนี่ยพี่ลองทำนี้ปั๊บ อันนี้
โอเค
ลองดู เห็นไหมซ้ายลง
ได้
นี่ลองดูนะ
โอเค
ซ้ายนี่คือลอยไว้ไม่ต้องเอาลง
ครับลอยไม่ต้องเอาลง
โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมว่า
เอาขานี้ลง
ให้ดูก่อน
โอเค
น้องๆดูไว้นะครับน้องๆบังเอียดก็ ยืนใต้ลูก ยกซ้ายขึ้นแล้วฟาดเลยนะครับ นี่
แบบนี้เลยนะ
ครับแบบนี้เลยพี่ แบบนี้มันจะเป็นเร็วพี่
โอเค
แต่ว่าพี่ต้องไวนะ
ครับ
เอาลงอีกเอาลงอีกผมว่า มันจะได้เพิ่มความกล้าอ่ะ
อ๋ออีกทีนึงอีกทีนึงบางทีอีกทีนึง
ได้ครับพี่
ผมนึกท่าก่อน
ได้ไหมอีกที อีกทีนะพี่
โอเค
มันแต่มันต่ำอันนี้ต้องเอาขึ้นอีก
โอเค
ใช่อีกทีเพิ่งจะต้องเอาขึ้นอีก
ครับ โอเค ประมาณนี้
โอเคได้ เหมือนกับพี่โจ๊กว่าทุกรอบปกติแหละแต่ว่ายกซ้ายสูงกว่าเดิม
โอเค
แล้วก็นำขวาขึ้นไป
ยกซ้ายให้สูง
ใช่ยกซ้ายสูงแล้วก็
โอเค
ฟาดปกติเลยมันจะกลับมาทุกรอบ เห็นไหมคือแบบมันจะลงแบบ
พอนึกภาพออกแล้ว
ใช่อัตโนมัติเลย นี่นะครับมาดูกันนะครับ ว่าพี่โจ๊กจะฟาดได้ เต็มรอบไหมนะครับทุกคน นะครับคนมีน้ำหนักก็เยอะ โอ้ยเกือบแล้วพี่เกือบแล้วเกือบแล้ว เยี่ยมมาก
ไปถึงไหน
โอ้โหมันไปไกลเกิน เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นต้นไม้ก่อนนะครับน้องๆนี่คือความพยายาม
แต่ว่าถ้าลงยังไม่โอเคนะ
แต่ว่าพี่ก็ เริ่มได้แล้วพี่ ไม่เล็กๆมันจะแบบนั้นเลยก่อน ซ้ายมันจะลงมาต่ำไว้หนึ่ง
ครับ
ได้ ต่ำๆไปก่อนพี่ถ้าสูงเกินมันไม่กล้าแต่พี่กล้าเลย คือพี่ยกซ้าย ฟาดไปข้างนะพี่ฟาดไปข้างใช่ยกซ้ายไปแล้วก็ฟาดเลยปกติเหมือนเดิมแหละ
ยกซ้าย
มันถ้าพี่ฟาดเร็วอ่ะขาซ้ายมันจะไม่ลงมันจะลงขาขวาเลย อุ้ยได้ฮะได้นะพี่
ได้ครับ
จับมาดิจับมาดิ
โอเค
อะไรมาน้องๆดูไว้นะ
แต่ว่ายังไม่โดนนะ
ใช่ใช่เพราะว่าตำแหน่งมันสูงนะครับ แต่น้องดูให้ดีเมื่อกี้ขาขวาของพี่จุก มันกลับมาแล้วนะครับทุกคนมันกลับมาแล้ว นี่นะครับของจริง
น่าจะตันใช่ไหม
ผมว่าถูก ได้ตรงนั้นเนาะใช่สวยพี่
แต่ผมว่ามันเหมือนต่ำไป
อ๋อได้เอาขึ้นอีกรอบก็ได้พี่ เนี่ยครับคนจริงเขาต้องแบบ เห็นลูกเป็น นี่นะครับของแท้ <laughs> ตอนกระโดดขึ้นไปนะครับน้องมันลงมา <laughs> โอเคเนี่ยอ๋อขนาดนี้ได้พี่ได้ไหม
ได้
ได้สวย พี่ฟัง
โอเค
ความเร็วพี่ความเร็วมันจะทำให้เราครบรอบได้
ความเร็ว ใส่ลงไปเลยไหม
ซ้ายซ้าย อ่ะเกือบ สวยขวาลงแล้วเมื่อกี้
เกือบ ครับ
ขวาลง แต่ว่าทีนี้พี่ก็ล็อก
แต่ว่าถ้ายังไม่ได้
ใช่ในซ้ายพี่ ทีนี้พี่ก็ล็อกไว้ใช้นะล็อกไว้นะ
ลงไป
ล็อกไว้อย่าเอาลงก่อน
แล้วก็นี่ลง
ใช่สวย
โอเค
เอาขวาลง เหนื่อยไหมพี่ถามก่อน
ตอนลงไอ้ตัวนี้ลงใช่ไหม
ถูกต้อง
โอเค
นี่ครับเข้าใจครับ เอ้ยเกือบว่าเมื่อกี้ช้า
โอเค
พี่เหยียบเป็นไหมเหยียบ
เหยียบ
แบบกล้ามเขียวอ่ะ
ได้อยู่
ลองดู
เหยียบไม่ค่อยถนัดป่ะ
อ๋อจริงเหรออ๋อโอเคเอาเต็มรอบดีกว่าเนาะเพราะว่าพี่ถนัดฟาดมากกว่าผมเห็นแล้ว
ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่โชคฟาดสูงเท่าไหร่นะครับวันนี้บางอย่างให้พี่โชคฟาดครึ่งรอบไปก่อนก็ได้เพราะมันเป็นวันแรกใช่ไหม เราไม่ต้องเอาครบรอบหมด เดี๋ยวเอาความสูงก่อนนะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอาอีก เพราะว่าความสูงมันจะทำให้เราครบรอบได้เองครับพี่ เอาอีก พี่โชคต้องถึงนี้แล้วพี่โชคฟาดสูง ได้ไหมพี่ตรงนี้
ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแป๊บนึงน้องๆครึ่งรอบครึ่งรอบเอาที่ถนัดก่อนครับ
ครึ่งรอบใช่ไหมพี่
โอ้ยถึงอะครับน้องๆ โอ้ยตะกร้อหลุดเลยโอ้
พ่อหลุดเลย
ขนาดโดนแบบปาดๆนะเมื่อกี้
ครับ
ถ้าสูงกว่านี้พี่ถึงไหม
คิดว่าน่าจะถึง
พี่ไม่ถึงพันเลยเนาะ
คิดว่าใจต้องกล้าบ้าง
น้องซองไปไหนแล้วพี่
นะ
ไม่เห็นเลย
กลับบ้านไปแล้ว
จริงเหรอกลับประเทศแล้ว
ครับ
ทำไมไม่งานทำหรอพี่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปแป๊บนึงครับ
แจ้งเกิดแจ้งเกิด
แจ้งเกิดก่อนลงยูทูบก่อน แจ้งเกิดเนี่ยกลับไปประเทศนี่คือแบบว่าผมอยู่กับช่องบังเอียด
ได้
แต่ถ้าพี่ฝึกทุกวันอ่ะพี่เป็นแน่ผมว่า
มันต้องใจต้องกล้า
ใช่มันตั้งใจ ว่าน้องๆที่ผมสอนอ่ะ คนไหนที่ใจมาแป๊บเดียวพี่เป็น
มันต้องเดินเจ็บอ่ะ
ถึงไหมพี่ถึงไหม
คิดว่าถึง
เอามือแตะก่อนพี่ลองดูเดี๋ยวผมดูในกล้องก่อน ระดับนี้นะครับสำหรับคนตัวมีน้ำหนักสูง
ประมาณนี้นะ
ครับประมาณนี้มาลุ้นกันว่าพี่โชคจะฟาดถึงไหมครับทุกคน โอ้ยไม่เมื่อกี้ไอ้หญ้ามันยึด พี่ต้องมาจากฝั่งนี้พี่ ฝั่งนี้ ได้ไหมถนัดไหม
คือมันต้องลอยแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาหญ้าเอานะพี่เดี๋ยวจะหญ้าดึงเท้า เดี๋ยวหญ้ามันดึงเท้านะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับน้องๆว่าพี่โชคจะฟาด ถึงไหมครับตำแหน่งนี้สูงมากนะครับสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ แต่ว่ามัน
ไม่ถึง
อุ้ยผมว่าพี่ถึง พี่ต้องมาจากฝั่งนี้พี่
โอเคเอางี้ลองก่อน โอเค
ผมก็เหยียบแบบนี้พี่ โอเคนะ
ที่จริงธรรมดามันต้องถึงนะ
ใช่เพราะว่าพี่ฟาดสูงนะ
ใช่
ตบมือดู1,000 ไลค์ เอ้ย
หมดแรงเลย
หมดแรง เดี๋ยวผมขอเอาลงมาต่ำหน่อย
โอเค
ให้พี่โชคได้ลองฟาดพี่โชคให้ดู ต้องฟาดเต็มลูกบ้างเลยพี่
โอเค ได้เลย
เริ่มสวยแล้ว
ยังไงก็โดน
พี่โชคบอกว่ายังไงก็โดน เดี๋ยวมาดูกันนะครับเขาหมดแรงนะครับผมว่าไม่โดนแน่ โอ้ยโดนนิดนึงครับโดนนิดนึงเดี๋ยวหญ้ามันเกี่ยว
ยังไม่ชิม
หญ้ามันเกี่ยว หญ้ามันเกี่ยว ตรงนี้ ที่จริงอ่ะพี่โชคกระโดดสูงนะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นลานหญ้าไงมันจะลดสปริงข้อเท้าเรา โอ้โหมันเป็นลูกกวาดเลยครับทุกคน เหนื่อยแล้วยังพี่
เหนื่อยแล้ว
อีกลูกพี่ปิดคลิปเลยเดี๋ยว
โอเค
บอกน้องๆให้กดไลค์ก่อน 1,000 ไลค์
เอา 1,000ไลค์พอเอาให้เต็มเต็ม
แบบภาษาพม่า พี่ เอาแบบภาษาพม่า กดไลค์
เอาไปสักประมาณพูดไม่เป็นนะ
อ๋อจริง ลืม
ลืมบ้าน
อ้าวลืมพลาดแล้ว
ลืมอาจารย์ตัวเอง
โอ้
โอเค
โอ้ยหมดแล้วโอเคครับตบมือให้พี่โชคด้วยครับโอเคครับผม
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันก่อนครับผมโอเค
โอ้
เดี๋ยวก่อนพี่
หมด
ถือลูกโป่งไว้ก่อน พี่โชคครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้ใช้ได้ครับโอเคครับเหนื่อย
เหนื่อย รู้สึก
แต่ว่า
ดี
สู้ยังรู้สึกดีใจสู้อยู่
เดี๋ยวพี่โชคต้องฝึกวิ่งวันละ100 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นได้เหมือนกันโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบไปกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าใครอย่าลืม
ชีวิตต้องสู้ โอเค
subscribe พบกันใหม่ในวิดีโอนะครับครับ ไปพี่ดังแน่นอน ว่าน้องซองน้องคนดูเยอะแล้ว
ดังเลยดับ